สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะพานักเรียนเรียนเรื่องสระเอือโดยคุณครูจันดาเรืองสุริยาโรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มสปปอดหนึ่งของเรานะคะชั้นป หนึ่งของเราวันนี้จะเรียนสระเอือนะคะเออืออเอือเออืออเอือเป็นสระเอือซึ่งผสมหลายตัวนะคะผสมสระเอสระอือและก็สระอนะคะสระเอือทีนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านเป็นคำ คำว่าเสือ สอเอือเสือ สอเอือเสือเออืออเอือเสือ เกลือกอเอือเกลือ เกลือกอเอือเกลือเออืออสีแดงเป็นสระเอือนะคะ เดือดอเอือเดือ เดือดอเอือเดือ เจือจอเอือเจือ เจือจอเอือเจือ นักเรียนลองเอามือลากสระเอสระอือแล้วก็สระอเป็นสระเอือนะคะเจือ เขือขอเอือเขือ เขือขอเอือเขือ คนไหนเก่งอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ เรือรอเอือเรือ เรือรอเอือเรือ คำต่อไปคำว่าอะไรคะนักเรียนคนไหนอ่านเก่งอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะเบื่อบอเอือเบื่อ เบื่อบอเอือเบื่อ เยื่อ ยอเอือเยื่อ เยื่อ ยอเอือเยื่อสระเอือคือเออืออเอือนะคะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนอ่านคำที่มี ความหมาย คำว่ามะเขือ มะเขือนักเรียนเคยเห็นมะเขือเนาะตัวลูกเขียวๆสีม่วงๆก็มีกลมๆก็มียาวๆก็มีมออะมะขอเอือเขือมะเขือ มีเรือมีเรือมออีมีรอเอือเรือมีเรือ เจือสีจอเอือเจือสออีสีเจือสีสีแดงเป็นสระนะคะเออืออจอเอือเจือสออีสีสระอีสีแดงนะคะ เสือดุเสือดุ สอเอือเสือเออืออเป็นสระเอือดออุดุสีแดงสระอุเป็นสีแดงนะคะ สีเสื้อ สีเสื้อ เสื้อเหล่านี้มีสีฟ้า สีชมพู สีเหลือง และก็สีเขียวนะคะ สีเสื้อ สออีสี สอเอือเสือไม่โทเสื้อ สีเสื้อ มีเสื่อ มีเสื่อ มออีมี สอเอือเสือไม่เอกเสื่อ มีเสื่อ เสื่อที่เราใช้ปูนั่งนะคะ นอเอือเนื้อไม่โทเนื้อ ดออีดี เนื้อ ดี เนื้อ ดี มะเดื่อ มะเดื่อ มออะมะ ดอเอือเดือไม่เอกเดื่อ มะเดื่อ วันนี้นักเรียนเก่งมากนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องสระเอือ เออืออเอือ ขอให้ทุกคนทบทวนอ่านคำที่มีสระเอือบ่อยๆ นักเรียนก็จะเป็นคนเก่งนะคะ สวัสดีค่ะ